ออกนักร้องมาได้คนคนหนึ่งที่จะมีคุณภาพนะคะแต่ว่าของเราฝึกแค่3เดือนแต่ว่ามันเป็นการฝึกที่ ถามว่าจริงจังไหมจริงจังนะแต่เวลามันยังน้อยอยู่ในเรื่องของคลาสเต้นคลาสเต้นมันต้องประมาณ 5-6 ชั่วโมงเวลาฝึกทำเพลงอย่างเดียวหรือทำคลาสหรืออะไรเงี้ยค่ะ <coughs> เหมือนกับว่าเวลาเราเรียนโรงเรียนประจำอย่างเงี้ยเราเรียนหนังสือครึ่งวันอย่างเวลาเราเรียนนัดที่นาฏศิลป์น่ะ เราฝึกเต้นมาใช่ไหมเราจะเรียนหนังสือครึ่งวันแล้วก็เรียนเต้นครึ่งวันคือ4 period อะเรียนเต้นไปเลยก็คือ4ชั่วโมง period ละ50นาทีใช่ไหม ไหนจะเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวไหนครูจะสอนเลทอีก <laughs> ไหนจะแบบว่าอะไรเงี้ยก็ครึ่งวันเรียนหนังสืออีกครึ่งวันเรียนเต้นไปเลย <coughs> จบม.1 ถึงปริญญาตรีก็ใช้เวลา10ปี รับปริญญาจบศึกษาศาสตร์บัณฑิตมามันใช้เวลาเยอะขนาดนั้นแต่สำหรับเรา ทาง เขาเรียกอะไร Academy เป็นสถาบัน ที่มีเวลาสอน3เดือนเพื่อฝึกคนน่ะ ฝึกพวกหนูหนูที่ไม่เคยถูกฝึกมา นึกออกปะ พวกเราเหมือนกับว่าพวกเรายังไม่เคยโดนฝึกมา ก่อนเข้าบ้านเงี้ยใช่ไหมสมมติว่าเป็นมีคน บางคนที่เขาฝึกมาอยู่แล้วแล้วเข้ามา มันอาจจะไม่หนักก็ได้ นะคะแต่พวกเรายังไม่เคยถูกฝึกมามาเข้าแถวออดิชั่นเสร็จปุ๊บมาได้ปุ๊บก็เข้าบ้านเลยแล้วมันมาเจออะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย ครูก็ถือว่าเก่งแล้วก็เร็วมากนะคะเร็วกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเตรียมพร้อมร่างกายและการเตรียมพร้อมทางด้านสภาพใจ สภาพใจเราไม่ต้องห่วงเพราะว่าครูเชื่อว่า บางคนที่มาก็คือเข้าใจโปรแกรมดูมาหมดนึกออกป่ะสภาพใจตรงนี้ไม่ห่วงเลยเพราะจะรู้ว่าจะเจออะไร แต่ว่า บางคนที่ไม่ค่อยดูโปรแกรมมาเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ใน16คนใน12คนเนี่ยนะคะ ก็แตกต่างกันไปมันถึงได้ทำให้เกิดเขาเรียกอะไรอ่ะ เกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย ในบ้านหลังนี้ ซึ่งมันเป็นชีวิตวัยรุ่นน่ะ เราได้มาฝึกอะไรกันได้มาฝึกในความเป็นมืออาชีพ จากเด็กไม่รู้เรื่องเลยแล้วมาฝึกที่จะเป็นมืออาชีพครูว่าสนุกนะ สนุกและท้าทายแล้วพอพวกเรามาถึงวันนี้ได้เนี่ย เป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นบทเรียนของชีวิตเวลาเรายามแก่ไปเงี้ย <laughs> นึกออกมาแต่เวลาเราแก่แล้วเราเห็นเด็กๆเงี้ยเราจะมีอดีตที่มีความทรงจำที่ดีว่าเรา ถูกฝึกมาแบบปิดทุกอย่าง เรียนอย่างเดียว ไม่มีโทรศัพท์ไม่มี เครื่องเล่นอุปกรณ์อะไรต่างๆให้เรา มีแบบเหมือนออกนอกลู่ไปอ่ะมีแต่ลู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเดินเดินไปมันเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับ3 เดือนซึ่งครูว่าพวกเราอาจจะจำไปจนตลอดชีวิตแหละ นะคะ และสามารถไปพูดต่อให้ลูกหลานเล่าให้ฟังได้สนุกสนานมากๆนะคะ สำหรับ คอนเสิร์ตที่ผ่านมา ตั้งแต่ week 1ถึง week 11มันก็จะมีพัฒนาการของมันบางตั้งแต่ week 1บางทีพูดไปก็ยังไม่เข้าใจนึกออกป่ะต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องทำ week 2บางทีก็ยังไม่เข้าใจก็ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้พอมา week 11มันก็คือการเรียนรู้ที่เราขึ้นคอนเสิร์ตกันมาทุกเสาร์ทุกเสาร์เราก็ค่อยๆเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยครูบอกด้วย แล้วก็ด้วยทีมงานทุกคน นะคะพอมา week 11ก็เป็น week ที่ ก็คิดว่า week เกาหลีก็สุดยอดแล้วนะ ครูคิดว่านะแต่กลายเป็น week ที่11ก็สุดยอดมากกว่าด้วย week เกาหลี นะคะ แต่วันนี้ยังไม่จบมันมี week นี้อีก week หนึ่งซึ่งมันก็ต้องสุดยอดกว่า week ที่11นึกออกว่าครูเชื่อว่าอย่างนั้นนะ คือเราอะทำเรามาเรียนแล้วเราก็ไปแสดงเนี่ย มันจะมีพัฒนาให้เห็นทุกๆเสาร์อยู่แล้ว นะคะแล้ววันเสาร์ที่ผ่านมามันก็แบบ คือโดยรวมทุกคนเนี่ยมีความ ตั้งใจอ่ะมันตั้งใจมาอยู่แล้วแหละความตั้งใจที่จะแบบทำทุกวันเสาร์ให้ดีอ่ะและด้วยการเรียนรู้ด้วยความตั้งใจการเรียนรู้จนมาถึงวีคที่11เนี่ยมันเหมือนกับว่า เราเก๋าแล้วอ่ะเรารู้จักเวทีแล้วเรารู้จักทุกซอกทุกมุมแล้วเรารู้ว่า ขึ้นเวทีแล้วจะอารมณ์ไหนละ เนี่ย แบบขึ้นเวทีตื่นเต้นกันไหม วันที่วีคที่11มันไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเพราะว่ามันเหมือนกับทำด้วยความ ชินแล้วก็บ่อยด้วยไงทำคอนเสิร์ตทุกเสาร์ทุกเสาร์บ่อยมันก็จะไม่ตื่นเต้นมันจะรู้ว่าพอไม่ตื่นเต้นแล้วมันจะรู้ว่าจะสนุกยังไงด้วยนึกออกปะ ตรงนั้นแหละ ที่ทำให้พวกหนูเป็นตัวของตัวเองเปิดตัวเองออกมามากขึ้นคนดูก็ เปิดรับคนดูก็มาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ แต่ครูว่าความตื่นเต้นมันก็เป็นเรื่องที่สนุกนะใจเต้นตุกตักตุกตักตุกตักไม่รู้จะเจออะไรนะครูว่าสนุกนะไม่รู้ดิมันเป็นพลังงานที่ดีอ่ะมันเป็นพลังงานที่ดีอ่ะที่แบบว่า ตื่นเต้นแล้ว บางคนตื่นเต้นแล้วห่อเหี่ยวแต่บางคนตื่นเต้นแล้วแบบ โอ้ยยิ่งเปล่งเสียงคำร้องแรกเนี่ยยิ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นน่ะเป็นพลังงานที่ดีสำหรับนักแสดงที่ควรจะตื่นเต้นควรจะมีมือชาบ้างมือเย็นๆบ้างควรจะมีมือเปียกๆบ้างครูว่ามันเป็นพลังงานที่ดีที่เราน่าจะมีในทุกๆคอนเสิร์ตคือถ้าขึ้นไปแล้วคอนเสิร์ตไหนไม่ตื่นเต้น ครูว่าก็เฉยๆนะ เราต้องหาเรื่องตื่นเต้นให้กับชีวิตเราเพื่อว่าเราขึ้นไปโอ้โห บิวตัวเองหน่อยก็ได้นะวันนี้เราจะเจอใครเนี่ยวันนี้จะมีใครถือป้ายเรามั่งเนี่ยหรือวันนี้แบบว่าโอ๊ย เราจะได้ร้องแบบเพลงที่เราชอบแล้วอ่ะโอ้ยตื่นเต้น มีหน่อยก็ดีเพราะว่ามันจะได้ เป็นแรงขับเคลื่อนให้เรา นะคะ
มีใครบอกมีตะกี้มีใครบอกกูดหรือเปล่าคะหรือยัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูก่อน อยู่ห้องไหนห้องนอนปะ ไม่เป็นไรห้องนอนนั่งก็จะได้ฟังเป็ด
น้องไม้ไปบอกก็ได้นะ
ห้องนอนใช่ไหม
หืม
ห้องนอน
อ๋อ หรือกู๊ดไปหาหมอเนาะ ก็ไม่แน่ใจ
ไม่น่าใช่เลยครับ
นะ จะจบแล้ววีคนี้ ครูก็ตื่นเต้นนะ เป็นแต่ก่อนที่ว่า <laughs> ตื่นเต้นมากกว่า <laughs> มันสุดยอดเลยกีเอ้ย <laughs> จริงๆอ่ะถามว่าครูเข้าใจพวกหนูไหมเข้าใจแต่ก็ยังไม่ 100% สำหรับความเข้าใจตรงนี้นะคือทำมา5ซีซั่นแล้วอ่ะแต่ก็ยังไม่เข้าใจ 100% ในการที่ต้องอยู่ต้องทานต้องใช้ชีวิตร่วมกัน3เดือนเงี้ย คือเข้าใจไหมเข้าใจแต่ยังไม่แตกฉาน ต้องเอาตัวเองอะเข้ามาอยู่เองแล้วจะรู้ <laughs> ใช่ป่ะคือยิ่งคนดูอ่ะคนดูเขาก็จะยิ่งแบบว่า ก็จะยิ่งมีความเห็นหลากหลายที่เขาจะเข้าใจยังไงก็แล้วแต่มุมมองของคนซึ่งมุมมองของครูเนี่ยครูเข้าใจนะ แต่ครูก็คิดว่ามันเป็นเรื่องง่าย <laughs> จริงๆคือต้องให้ครูมาอยู่เองอ่ะครูถึงจะรู้ว่าแบบว่าเพราะแบบถ้าเราอย่างเงี้ยเวลาครูสอนอะไรไปอย่างเงี้ยมันเรายังไม่เจอกับตัวเองเราก็ไม่เข้าใจครูหรอกนึกออกป่ะ เราก็ยังไม่เข้าใจหรอกว่าครูก็พูดอะไรยังไม่เห็นรู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน แหละ หนูเป็นยังไงครูก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหนูมากซะทีเดียวคือเข้าใจว่ามันชีวิตวัยรุ่นอ่ะมันต้องมาเรียนเรียนเรียนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่รู้ว่า มันมีภาวะอะไรบ้างที่มันจะกดดันอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าเชื่อไหมที่หนูแบบมีความสุขที่อยู่ในบ้านหลังนี้เชื่อนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มันเป็นอะไรที่ท้าทาย นะก็เชื่อ แต่ต้องมาอยู่เองต้องมาอยู่เอง <laughs> เดี๋ยวต้องไป
ปีนี้ก็ได้
หลัง อะไรนะ
อยู่ด้วยกันปีนี้
<laughs> ว้าย ต้องไปอยู่เอง <laughs> โอ้ย
อยู่ด้วยกัน ไม่ เหลืออีก4 วันเอง
เออ อะไรนะ
เหลืออีก4 วันเองครับ
ใจหายมากๆเลยครับ
เลขสี่วัน ใจหายไงอ่ะ
แบบ เหลือแค่4 วัน
อ๋อคงไปหาหมอน้องลี่เออที่น้องเหน่งบอกเมื่อกี้
อ๋อ
ใจหายว่า
แป๊บเดียวจริงๆนะครับ
เออ
ความรู้สึก3 เดือนแบบ เราอยู่มาแบบขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยครับคลาส acting เนี่ยจะมีตัวเลขเขียนเนี่ยครับลบไปเหลือแบบ
อ่าฮะ
นั่งดูแล้วก็กลับมามองตัวเองแล้วก็แบบงงครับมองแบบมองเพื่อนๆก็แบบหายทีละคนแต่แบบ
อืม อืม
มันใจหายมากเลยครับแบบ
เออ
ไม่รู้ไม่นึกว่ามันไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ครับ
เออ
ถ้าเกิดออกไปอย่างเงี้ย ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราเรียนแต่3อย่างนี้ในบ้านนะครับตลอด3 เดือนที่ผ่านมาโดยที่ไม่ได้ทำ